ว้าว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 เมื่อวานนะคะ เรามีโอกาสได้ไปที่บึงสีไฟ ไปเปิดบูธนะคะ คนที่นั่นก็มีคนสนใจที่รักสุขภาพ มาปั่นจักรยานดูแลสุขภาพ แล้วก็ไปพักผ่อนที่นั่นเยอะๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเราก็มาสัมภาษณ์นางพยาบาลสาวสวยของเรา ว่าดีขึ้นจากการที่ได้มาดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะ
แนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะได้รู้จักกัน แล้วก็ไล่มาถึงคุณมิ้นนะคะอ่ะคุณพี่กุ้งก่อนเลย เป็นใครนะคะ เราจะได้รู้จักกันอ่ะหัวเราะหัวเราะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคนทุกที่ค่ะ
เป็นคนทุกที่นะคะ
พี่มนต์พันธ์นะคะ อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ ยังไงต่อ
ค่ะ แล้วก็เข้ามารู้จักกับครีมสยามนาโนไพพลัสได้อย่างไรคะ
รู้จักสยามไพพัฒน์เนื่องจากว่าน้องเมยา
ค่ะ
เอาครีมมาให้ค่ะ พอใช้แล้วเกิดชอบกลิ่น
ชอบกลิ่นก่อน
ค่ะชอบกลิ่นเพราะเราไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
เราก็เลยใช้
ค่ะ
เสร็จแล้วพอกลางคืนแฟนดันมีอาการคือภูมิแพ้ให้เห็น ก็เลยให้เขาทา พอเขาทาเสร็จแล้วมันดีขึ้น ก็เลยสนใจ
ค่ะ
อย่างคนทั่วๆไปว่าใช้แล้วดีขึ้นก็สนใจแล้วว่าคืออะไร ก็เลยเข้ามาในวงการนี้ โดยอัตโนมัติ
แล้วใช้มาประมาณกี่เดือนแล้วนะคะ
ตอนนี้2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนเนาะอาการของแฟนตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะ
2 เดือนแล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะมีคนที่เหมือนเราคือภูมิแพ้
ส่วนใหญ่เป็นคน
เราก็เลยอยากส่งต่อเรื่องดีๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะที่ทำให้พี่กุ้งนะคะของเรานะคะได้มารู้จักพี่อีทเนี่ยก็มาจากที่ว่าพี่อีทรู้จักกับพี่ออนซึ่งวันนั้นคือวันที่ 26 เนาะพี่กุ้งของเราก็จัดเขาเรียกว่า OPP นะหรือที่เขาเรียกว่าบูธนะคะที่ในงานสหกรณ์แห่งชาติ ซึ่งได้ให้คุณเมยาคุณมิ้นนะคะมาออกบูธในวันนั้น แล้วก็พี่ออนนะคะเป็นลูกเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าคนแรกเลยที่เข้าร้านในวันนั้นเนาะ แล้วเขาก็ปวดเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมอันเนี้ยก็เลยทำให้คุณมิ้นคุณเมยาได้นวดแล้วก็ทำให้เขาก็ประทับใจครีมเขาบอกว่าขนาดเขาเป็นมานานเขายังหายแสดงเขามีเพื่อนๆอ่ะเขาก็อยากไปบอกวันนั้นก็คือพี่อีทของเรา ซึ่งเป็นพยาบาลสาวสวยนะคะที่วันนั้นคือคอเขาจะหันไม่ได้นะคะปวดคอปวดเขาเรียกว่าที่แขนมีพังผืดก็นัดคุณมิ้นไปหา จนกระทั่งเขาเรียกว่าพี่อีทของเราตอนนี้อาการดีขึ้นเดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่อีทหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงกับครีมตัวนี้นะคะแล้วก็ได้ใช้แล้วประทับใจไหมคะ
หลังจาก
แนะนำตัวเองนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อสิริวัลจากยันฐานนะคะ
ค่ะ
รับราชการตอนนี้เกษียณแล้วค่ะหลังเกษียณก็ว่างหาอะไรทำไปเรื่อยๆจนไปถักโครเชต์แล้วก็มีอาการเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ปวดคอบ่าไหล่มาก
หันคอไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนั้น
จน หันคอแทบไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วพอดีว่ามีน้องเขามาแนะนำให้ใช้ครีมสยามไพพัฒน์ ฟังแล้วดูก็เวอร์เวอร์ไม่น่าจะได้ผล แต่หลังจากใช้ไปแล้ว
วันหนึ่งก่อนวันหนึ่งก่อนใช้ไปหนึ่งวัน
หนึ่งวัน เขามาทาแล้วก็นวดนวดให้มีเจ็บ เหมือนเวลาหลังนวดมันก็จะมี
ช้ำๆนะคะ
ช้ำๆที่แขนนะคะแต่หลังจากนวดแล้วก็ทาไปแล้ว
อ่า
รู้สึกเลยว่ามันดีขึ้นคือคอเราเริ่มหันได้มากขึ้น
อ่า
จนวันนี้ครบ3 วันแล้วค่ะ เหลืออีกนิดเดียว
ที่มันยังติดอยู่เนาะ
มัน ใช่ ถ้าเกิดว่าทาไปเรื่อยๆรับรองหายแน่นอนค่ะคิดว่าต้องหายแน่นอน
ในฐานะที่พี่อีทเนี่ยเคยเป็นพยาบาลเก่าเนาะถ้าคนที่เป็นอาการอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเรา ไปรักษาอย่างเงี้ยจะใช้เวลาเกือบ2-3 อาทิตย์ได้ไหม ถ้าเกิดเป็นขนาดเนี้ยเป็นนาง
ก็คือจากประสบการณ์ตัวเองเลยค่ะ
อาจจะประสบการณ์ดีกว่า
มาเป็นมาประมาณ2-3 เดือนแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ไปรักษาก็คือหนึ่งไปทำกายภาพ
โอ
แล้วก็ไปอุลตราซาวด์แล้วหมอก็ให้กินยามาเนี่ยประมาณ2-3
้
เดือนมันก็คือ
โอ้
ดีขึ้นบ้างแต่มันไม่หายมันก็ยังเป็นเวลานอนจะทรมานมากเพราะว่า
โอ้
บางทีต้องนอนราบกับพื้นไม่ได้หนุนหมอนเลย
อุ้ยอันนี้คือเราไม่เคยรู้เลยเนาะพี่ไม่ได้ฟัง
แต่ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยคือหนุนหมอนได้
ว้าวดีใจจังเลยอ่ะ
แล้วก็หันไปข้างซ้ายค่ะข้างขวาซ้ายได้
ขวาได
ขวาได้้ซึ่งยังเหลืออยู่อีกนิดเดียวซึ่งเนี่ย
ก็แน่นอนเนาะ
มันเจ็บเจ็บนิดเดียว
อะไรนะไป รักษาโรงพยาบาลตั้ง2-3 เดือนยังไม่ดีขึ้นแล้วยังนอ่นไม่ได้ด้วยแต่วันนี้แค่ทาถูไป3
ใช โอ้
วันสูดดมด้วยเนาะตอนนี้ก็ดีขึ้นได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่
ถือว่าเขาเรียกว่าสารไฟฟ้าตัวนี้นะคะตอบโจทย์แล้วตัวเองก็ได้ไปนวดเนาะที่เมืองเก่า เห็นป้าคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เราไปเห็นกับตาเลยตัวเองเป็นคนลงชื่อด้วยเนาะคุณป้าคะ
ใช่
ปวดอะไรมาเขาบอกว่ายกแขนแค่นี้ใช่ไหมคะพี่เป็นคน
ปวดไหล่ไหล่ติด
ใช่พี่เป็นคนลงชื่อด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ป้าน้อย
แล้วพี่ไปถามอาการใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าได้แค่นี้ใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่เมยานะคุณเมยาของเราได้ทาได้ถูได้นวดได้อะไรให้ตามสูตรของเราแล้วเนี่ย เรายังนวดคนอื่นไม่หาย คุณแม่น้อยยกมือขึ้นบอกว่า
ยังไม่
ยกมือได้แล้วเพราะเราก็ตื่นเต้นกันแล้วเราก็ถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะแล้วก็ลงคลิปใน YouTube อันนี้แหละนะคุณย้อนลงไปดูอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะเพราะงั้นพอได้เห็นแบบนี้เรายิ่งมั่นใจไหมคะว่าครีมนี้จะไปช่วยให้คนเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีขึ้น
จ้ะ
เราส่งต่อสุขภาพดีได้ทุกที่นะคะน้องคนนี้ก็เป็นโรคไตด้วย แล้วก็เป็นปวดหลัง ไม่หายเลย เนื่องจากงานที่เขาทำเยอะจริง ๆ เราก็ได้นัดหมายแล้วก็ทำการช่วยเหลือ ส่งต่อสุขภาพดีให้ท่านแล้วเรียบร้อยนะคะ
เห็นไหมคะว่าระหว่างที่เรานวดก็ทำการตลาดไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายท่านนะคะ ที่พากันมานวดเพราะว่าปวดหลังนั่นเองนะคะแล้วก็ปวดหัวเข่า ซึ่งตรงนี้มันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆหลายท่านเลยออกบูธที่บึงสีไฟได้รับการตอบรับเยอะมาก
见过你，
และก็ไม่หนีไม่พ้นการร้องเพลงจ้า
你的笑容这样熟悉，我已思想不起。
ก่อนกลับนะคะ เราได้มีโอกาสเจอกับน้องนะคะ ที่ร้องลิเกประกวดได้ที่หนึ่งของจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ นางพยาบาลสาวก็เลยสนุกเลยทีเดียวค่ะ ได้ทำในสิ่งที่รักและได้สร้างคุณค่าต่อด้วยนะคะ ใครเจอพวกเราคนนั้นโชคดีอย่าลืมแชร์คลิปออกไปรัวๆนะคะ